ยกระทะเทยกระทะ
เทยกระทะ เอาเทยกระทะ
พี่บูมค่ะถามถึง
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
เออเรื่องเพจ
ก่อนน้องหมาเรื่องเพจ
ก
ถูกปิดมันยังไงบ้าง
็ ค่ะก็เนื่องด้วยบูมอะค่ะโดนโดนแฮกเกอร์
อืม
ลูกค้าเอ่อเขามาในรูปแบบลูกค้าค่ะเขาเข้ามาจ้างงานบูมในเพจแล้วเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาขอยิง ad หลังบ้าน
อืม
ไอเราก็นึกว่าเป็นลูกค้าทั่วไป
เออ
เป็นลูกค้าทั่วไปค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวกรอกรายละเอียดให้เราหน่อยนะ
อืม
เขาบอกนะคะกรอกรายละเอียดให้เขาหน่อย บูมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็กรอกรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะพอกรอกรายละเอียดปุ๊บเท่านั้นเลยค่ะเพจโดนเขาดีดบูมออกทุกคนดีดแอดมินออกดีดทุกคนออกหมดเลย
อืม
แล้วตอนที่บูมก็พยายามที่จะติดต่อแบบว่าใครที่เก่งเรื่องไอทีเรื่องด้านนี้ค่ะก็ติดต่อเขาไปสุดท้ายก็ไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขาทำระบบตรงนี้อยู่ ก็ไปเจรจาคุยกับคนที่แฮ็กเพจบูมไป
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าขอ ขอขอเรียกค่าไถ่
อืม
เขาเรียกค่าไถ่อยู่ที่ขอตามจำนวนผู้ติดตามค่ะ ก็อยู่ที่เก้าแสนค่ะอยู่ที่เก้าแสนเอ็ด เก้าแสนสองตอนนั้นเขาเรียกเรียกประมาณนั้นแล้วบูมก็บอกว่าอุ้ยอย่างนั้นไม่มีให้หรอกนะยังไม่มีให้หรอกแบบอะไรขนาดนั้นเจรจาไปเจรจามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ก็จาก เก้าแสน เหลือ หนึ่งหมื่นบาทค่ะเหลือ
หนึ่งหมื่นเออ
หนึ่งหมื่น บาทพอเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอเหลือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไอเราก็คิดว่าเราได้เพจคืนแล้วก็คือได้คืนมาแล้วจริงๆนะคะได้คืนมาแล้วจริงๆแต่ทีเนี้ย
อืม
เขาไม่ได้ออกจากระบบเราจริงๆเขายังเป็นคนคุมเพจของเราอยู่ข้างบนอีก
เออ อืม
เออแล้วทีเนี้ยเขาก็ได้ข้อมูลหลังบ้านของเราไปแล้วก็ไปแอบอ้างบูมไปจ้างเอ่อ TikToker แล้วก็คนดังบอกว่าบูมเนี่ยอันนี้บูมตัวจริงนะปลอมไลน์ไปนะคะว่าอันนี้บูมตัวจริงนะจะจ้างมารีวิวร้านหมูกระทะ
อืม
เออคิดค่าตัวยังไงเท่าไหร่
อืม
แล้วคนก็คิดว่าเป็นบูมค่ะ
อืม
เขาก็เลยอ่าเขาก็ทำระบบเดียวกันขอหลังบ้านหน่อยสิ
อืม
แล้วก็ไปแฮ็กหลังบ้านของหลายๆคน แล้วบูมก็เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยบูมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องออกมาปกป้องตัวเองนะว่าเราไม่ได้ทำก็เลยไปที่สอนอค่ะไปที่สอนอบอกว่าเอ้ยบูมไม่ได้ทำนะคะบูมไม่ได้มีการว่าจ้างร้านหมูกระทะกระทะอะไรทั้งสิ้น พอบูมโชว์ใบที่ว่าบูมไปแจ้งความเท่านั้นแหละค่ะ วันรุ่งขึ้น เขาปิดเพจบูมเลย
อืม
ใช่ค่ะเขาปิดแล้วก็แบบเพจบูมหายไปเลยค่ะเพจหายไปเลย
เห็นร้องร้องไห้ด้วยแล้วแบบเสียใจมากเลยกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
คือบูมต้องบอกก่อนว่ามันมันคืออาชีพเนาะมันคืออาชีพของบูมแล้วบูมอะทำมาหากินกับตรงเนี้ยหนูหนูทำมาหากินกับตรงเนี้ยแล้วพอมันเป็นอาชีพอะค่ะมันมันเหมือนอยู่ๆเหมือนบูมโดนไล่ออกอะเหมือนแบบว่าเออเออออกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้บูมอะ
อืม อืม
มันมันตันค่ะตอนนั้นบูมอะแปดด้านมันตันแปดด้านแล้วก็ร้องไห้ต่อหน้าลูกน้องไม่ได้เพราะลูกน้องก็เสียใจเหมือนกันที่ว่าดูแลหลังบ้านไม่ดีร้องไห้ต่อหน้าลูกน้องไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนก็กลัวเพื่อนเป็นห่วงตอนนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยบูมก็เลยแบบว่ามันสุดๆละมันสุดๆละก็เลยร้องไห้กับหมาค่ะ
อืม
ก็เลยร้องไห้กับหมูทาเป๊ปซี่คือมันแบบ โอ้โหมันแล้วแล้วตอนนั้นคืออีมันไม่ได้มันไม่ได้บอกแค่ว่าเพจโดนปิดไงคะ คือเงินเดือนพนักงานยังไงต่อเพราะว่ารายได้บูมหลักๆเลยคือมาจากเพจค่ะ
อืม อืมมาจาก
มาจากเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินเดือนพนักงานยังไงต่อ
อืม
แล้วเราจะทำยังไงต่อลูกค้าที่เขาเคยจ้างงานเราอยู่ตอนเนี้ย
อืม
เขาจะ cancel ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็มีบางเจ้า cancel บูมด้วยเขา cancel ของบูมก็คือเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเพจกลับมาแล้วอ่ะ ติดต่อเขาไปแล้วกันนะแต่ตอนเนี้ยถ้าให้บูมอ่ะสร้างใหม่ตอนนั้นนะคะบูมสร้างใหม่นะคะวันแรกที่บูมโดนปิดเลยบูมสร้างใหม่แต่บูมสร้างใหม่อะค่ะคนติดตามแค่หมื่นเดียว
อืมอืม อืม
จากเก้าแสนค่ะ
จากเก้าแสน
จากเก้าแสนแค่หมื่นเดียว
อืม
ลูกค้าบางคนก็ไม่เข้าใจค่ะ
อืม
แล้วคนที่ทำอะค่ะเราตามตัวได้ยังไงไหม
ใช่
ตามได้ไหม
ตามได้ไหม
คือตอนนี้บูมอะตามได้ค่ะตอนนี้คืออยู่ที่ทางตำรวจละอยู่ที่ทางตำรวจว่าเราจะเอายังไงคือตอนนี้บูมอยากจะคือจริงๆอ่ะบูมอยากจะฝากพี่ๆเพจทุกเพจเลยนะคะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เพจบูมนะบูมคิดว่าบูมก็รอบคอบในระดับหนึ่งอะค่ะบูมคิดว่าบูมรอบคอบในระดับหนึ่งแล้วแต่พอมันเป็นแบบแค่เอาเขาเข้ามาเป็นแอดมินเรา
อืม
แค่มายิง ad นะคะไม่ได้ให้มาเป็นผู้จัดการเพจหรือว่าอะไรนะ
อืม
เขาเอาของเราไปได้หมดเลยค่ะ
อื
อ๋อ
ม
ใช่ค่ะตอนนี้คือเขาเอา
อยากให้บูมเตือนเรื่องนี้ด้วยค่ะว่าเราจะต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ยังไงบ้างมีทางออกยังไงบ้างกับเรื่องนี้
คืออันนี้ถ้าใครที่ทำเพจนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะใครที่ทำเพจเนี่ยบูมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ค่ะมิจฉาชีพมันเก่งมากมันล้ำมากๆค่ะมันสามารถถ้าสมมติเขาเอาเราเอาเขามาแค่ยิงเพจอะค่ะหรือแอดมินที่ดูแลเพจตั้งรหัสง่ายเกินไป
อืม
ไม่ได้ล็อกสองชั้น ถ้าเขาแฮ็กแอดเพจแอดมินได้สามารถแฮ็กเพจใหญ่ของเราได้
อืม
เหมือนในกรณีของพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
อืม
ของแม่บุ๋มปนัดดาโดนโดนแบบคล้ายๆบุ๋มแต่ของแม่บุ๋มน่ะเกิดจากอ่าแอดมินค่ะใช้ใช้รหัส password ง่ายเกินไปแล้วเขาสุ่มได้พอเขาสุ่มได้และไม่ได้ล็อกสองชั้นพอไม่ได้ล็อกสองชั้นเสร็จปุ๊บเขายึดเพจไปเลยค่ะของแม่บุ๋มก็ไม่ได้คืนตอนนี้
แล้วแล้ววิธีเรื่องการให้เขามา มารู้เรื่องหลังบ้านเราค่ะหมายความเข้าหลังบ้านเราได้อะไรเงี้ยมันวิธีอื่นไหมที่แบบ ต้องทำยังไงแบบ
เอ่อวิธีหลักๆเลยเขาจะมาในรูปแบบลูกค้าขอดูหลังบ้านเราว่าหลังบ้านของเราเนี่ยมีผู้ติดตามเนี่ยกี่คนเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนเวลาจะจ้างงานทุกครั้งอะค่ะลูกค้าก็จะมาบอกก่อนว่าเอ้ยถ้ากลุ่มคุณอะมันตรงมันตรงกลุ่มเป้าหมายกับสินค้าของเขานั้นๆนะคะเขาก็จะได้จ้างถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาดูก่อนว่าคนติดตามเราเนี่ยอายุเท่าไหร่เราเขาจะขอดูแบบนี้ค่ะ
เลี่ยง เป้าหมาย
หลังจากนี้ต้องระวังการรับงานแบบกับลูกค้ามากขึ้นไหมครับ
เราก็เลย
อุ้ยบูมบูมว่าจะไม่ให้ใครเข้าเพจหลักข้างหลังบ้านเลยค่ะบูมจะไม่ให้ใครเข้าหลังบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันสามารถทำได้ใช่ไหมมันจะไม่มีผลกับการทำให้เราไม่ได้งานหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หนูคิดว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจเราหรือเปล่านะคะหรือเปล่าอันนี้บูมไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ต้องบอกเขาว่าค่ะว่าเราโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเราเลยต้องระวังตัวเอง
ใช่ค่ะ
เหมือนตอนนี้บูมต้องเปิด
เพจใหม่
หนูเปิดเพจใหม่ค่ะ แล้วหนูก็พอหนูคิดว่าฟ้าหลังฝนมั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 นดีมากๆ มันดีมากๆตรงที่ว่าตอนแรกหนูถอดใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูแบบโอ๊ยเพจหนูไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายพี่ๆนักข่าว พี่ๆนักข่าวหรือเพจใหญ่ๆระดับประเทศ ดารา อินฟลูเอนเซอร์ นักแสดงทุกคนรวมใจกันแชร์เพจให้บูมค่ะ แชร์เพจให้บูม แล้วก็วันเดียวยอด follow ขึ้นมาหนึ่งแสนค่ะ วันเดียวขึ้นมาแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงคนที่ไอ้นี่หน่อยว่าแล้วทางกฎหมายอะค่ะเราจะเอาผิดเขาได้ยังไงบ้างหรือ บูมอยากให้เขารับผิดชอบอะไร
คือจริงๆแล้วอะค่ะ คือเหมือนเขาแกล้งบูมอะค่ะ เหมือนเขาแกล้งซ้ำแกล้งซ้อน เหมือนพอเราไป ยิ่งยิ่งโพสต์อยู่กับตำรวจปุ๊บเขาเอาเราเลยเขาเอาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้บูมก็อยากจะแบบ มันจะมีกรณีสองกรณีค่ะแฮกเกอร์ มันจะมีทั้งคนไทยและต่างชาติแต่ของบูมเป็นคนไทยซึ่งตามตัวได้ค่ะ
อืม เป็นไทย
ซึ่งตามตัวได้ แล้วก็ บัญชีม้า ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบัญชีม้า
อืม
และตอนนี้ค่ะบูมบอกก่อนเลยนะคะว่าเขามาในรูปแบบที่เขาไม่เขาไม่ต่อราคาเลยนะคะ ลูกค้าที่เขามาจ้างงาน ไม่ต่อราคาคุยให้เราตายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอขอดูหลังบ้านแล้วขอดูหลังบ้านอีกไอ้เราก็อ่ะลูกค้าปกติละมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงดวงตกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันมีโอกาสที่จะได้คืนไหมจริงๆแล้วเพจหรือ
คือตอนนี้ Meta Thailand เข้ามาดูแลให้อยู่ค่ะ
อืม
แต่หนูก็ไม่รู้ว่า จะได้คืนไหม เพราะว่าบูมก็รอเวลามาประมาณโอ้โหสี่ห้าวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่โดนปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหมคะสำหรับคนที่แฮก
คือตอนแรกอะบูมนะ ตอนแรกบูมบอกว่ามันมีสองจิตสองใจเนาะเราก็เออตอนที่บูมตอนที่บูมโดนแฮกอะค่ะบูมดันไปเข้าวัด คือตอนนั้นนะคะมันมีแค่เหล้ากับวัดแหละ คือไอ้เหล้าเนี่ยตื่นมามันก็แฮงก์แล้วมันก็
เออ
ทำงานไม่ได้อีก ก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้าวัดค่ะพอเข้าวัดปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยถ้าเราจองเวรจองกรรมเขาว่ามันจะไม่จบ แล้วซึ่งมันก็เป็นจริง ๆด้วยนะคะ ถ้าถ้าคือเขาเขาเก่งกว่าเราอะค่ะเอาตรงๆนะตอนนี้โจรเก่งกว่าจะเก่งกว่าตำรวจอีกมั้ง
อืม
<laughs> ไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าตำรวจอย่างนั้นนะ ใช่ค่ะว่าโจรเนี่ยเก่งกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วมิจฉาชีพเก่งมากๆตอนนี้ค่ะเขามาในทุกรูปแบบมันก็เลยทำให้แบบว่าอุ้ยถ้าเราไปเล่นกับมันเนี่ยถ้าเราถ้าเราตอนแรกบูมบูมพูดอย่างนี้เลยนะว่าเออเธอแฮกเราไปแล้วอะมากินหมูกระทะแล้วไหมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับแฮกเกอร์ดีกว่าไหมมันจะได้แบบว่าจะได้ไม่ทำเราอะไรอย่างเงี้ยเธอมากินหมูกระทะกับเราดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนไม่คุยแต่ว่าคุยตอนที่บูมคุยอะค่ะเป็นสำเนียงคนใต้ๆหน่อย เขาโทรมาด้วยนะคะเขาไม่ได้มีแค่ไลน์นะคะโทรมาโทรมาให้เราตายใจแล้วก็ติดต่ออย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์ค่ะบูมถึงบูมถึงยอมปล่อยให้เขาดูหลังบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือแบบโอ้โหสุดฤทธิ์มากและอีเอาเอาเรื่องเนี่ยตอนนี้จะเอาเรื่องละเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเออคือคืนให้เราเราก็ดีใจแล้วขอบคุณเขาด้วยซ้ำตอนแรกอะขอบคุณนะคะที่คืนเพจให้นะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยบูมบูมกำลังจะไปถือศีลบวชนะเดี๋ยวขอถวายบุญนี้ให้นะปิดของบูมเลย ความติดเลย
รู้สึกท้อไหมที่เหมือนเราก็ตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตแต่ว่าเราก็มาเจอเหตุการณ์เหมือนแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในแต่ละเรื่องเลย
แม่สามปี แล้วคอนเทนต์บูมอ่ะคนท้องกินฟรี <laughs> ร้านหมูกระทะนะคะคนท้องกินฟรีพิการกินฟรีอาสากู้ภัยกินฟรีอาชีพเก็บขยะกินฟรีอายุต่ำกว่าสามขวบกินฟรีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปกินฟรีหมาแมวจรจัดกินฟรีแล้วก็ตอนที่บูมไปเป็นวิทยากรเนี่ยคือบูมต้องบอกอย่างเงี้ยบูมเป็นคนที่ดังมาจากหมาเนาะแม่เนาะอันนี้ก็ต้องอันนะบูมก็ต้องบูมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าเรามีกำลังแล้วแล้วเราก็พอจะแบ่งปันได้เราก็แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมยังเป็นวิทยากรอยู่เลยค่ะทุกวันนี้ก็เป็นวิทยากรให้กับมหาลัยด้วยก็ค่าตัวไม่รับค่ะถ้าเป็นมหาลัยแต่ตอนจบเนี่ยบูมจะมีกล่องเล็กๆอะค่ะอ่ะเอาให้น้องๆมาร่วมกันบริจาคและบูมก็เอาเงินทุกบาททุกสตางค์โดยไม่การไม่ได้หักอะไรเลยค่ะแล้วก็เอาไปให้หมาแมวจรจัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอะคือเหมือนเราก็ไม่ได้ลืมบุญคุณหมาค่ะก็คือ <laughs> ก็คือดังจากหมาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็จะช่วยหมาแมวจรจัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านหมูกระทะอย่างเงี้ยค่ะบูมก็ไม่ได้โอเวอร์ที่จะให้บูมบูมแค่รู้สึกว่าเรารู้ต้นทุนหมูเอาอย่างงี้ดีกว่าเรารู้ต้นทุนหมูเรารู้ต้นทุนผักแล้วพอเราให้คนที่เขา เออขาดโอกาสตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันมันดีต่อใจบูมด้วยแล้วคอนเทนต์บูมมีแต่อย่างนี้จริงๆนะคะคอนเทนต์บูมไม่ได้มีแบบโอ้โหไปแบบอะไรที่ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยังเชื่อมั่นในการทำความดีของเราต่อไปแม้ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงเลยนะคะหนูคิดว่าความดีเนี่ยมันทำให้ มันทำให้เราอะค่ะอยู่ยาว คือมันมันพี่พี่พี่ว่ามันแบบมัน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 ยังไงอะ เปิดเพจวันเดียวคนติดตามหนึ่งแสนนะคะ
อืม
บูมคิดว่าคนน่าจะเห็นเราแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกเพจค่ะทุกเพจพี่ๆทุกเพจคือบูมไม่ได้มีการแบบว่าให้พี่คะแบบจ้างแชร์หนูหน่อยไม่มีเลยค่ะพี่ๆเขาบอกว่าโอ้ยกูสงสารหมามึงเลย <laughs> หลายคนบอกว่าเออสงสารหมามึงมึงจะได้มีเงินไปเลี้ยงหมาอะไรหลายคนก็บอกอย่างงี้ค่ะจะได้มีเงินไปช่วยหมาแมวตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
คดียังไม่เสร็จใช่ไหมคดียังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
แม่คดียังไม่เรียบร้อยเลยค่ะคือตอนเนี้ยภาวนาหนูขอภาวนาให้หนูได้เอาเพจกลับมาก่อน
อืม
เออแต่สิ่งที่มันน่ารักมากๆเลยคือพี่ๆรวมตัวกันอย่างเงี้ยครับอ่าถ้าเป็นทางใน Instagram ก็มีไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้าวราหาหรือว่าหลายๆคนซูเปอร์สตาร์หลายๆคนอินฟลูเอนเซอร์ทุกช่องอะไรเงี้ยเพจข่าวเพจใหญ่ๆทุกช่องเงี้ย พร้อมใจกันลงให้หนูเออพร้อมใจกันลงให้หนูแบบหนูไม่ได้ไปบอกเขาเลยนะคะแทบไม่ได้แทบไม่ได้บอกเขาก็แบบว่าเออเอ็นดูมึงเนาะเนาะมึงมึงเป็นคนมึงเป็นเพจนึงนะที่แบบ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลยแล้วคอนเทนต์ก็อยู่แต่กับคนแก่อยู่แต่กับหมาอยู่แต่กับเด็กอยู่แต่กับคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เลยทำให้หนูแบบหนูคิดว่าเออ ไม่เป็นไรเออคนดีตกน้ำไม่ไฟตกไฟไม่แต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเคลมว่าตัวเองดีขนาดนั้นนะแม่ไอเราก็จะเป็น feeling ที่ว่าเราก็โอ้เราเราอยู่ในพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในพื้นฐานแบบว่าเออทำทำทำตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทางจะโทรกลับไป
โจรเหรอคะ
หาใช่จะโทรกลับไปหากันไหมคะ
บูมว่าไม่ไม่โทรค่ะ แต่ว่าก็จะเรียกมาดีกว่า หมายถึงว่าเรียกเรียกเรียกมาเจอหน้า แต่มันก็มีคอมเมนต์เยอะมากแม่ล่าสุดหนูเพิ่งจะ หนูคิดว่าหนูอะมีมีมีเพจหนึ่ง คือเขาเอาเราไปลงเนาะแล้วเขาก็พูดดีนะว่าเออเนี่ยเพจบูมเป็นอะไรช่วยแชร์ความคิดเห็นหน่อย แล้วมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมันเละมันแบบมันเลวมากอะแม่รู้ไหมว่าหลายมันพูดว่าไงตอนแรกหนูคิดว่าไม่ได้อะไรนะ เขาบอกว่าหนูอะ เพจเพจบูมโดนปิดเพราะอะไรเขาบอกหนูว่าเพราะอีบูมอะ เชื่อไหม หนูก็เลยฮะ แล้วทุกคนก็แฟนคลับหนูบอกว่าพี่บูมเคสเนี้ย ฟ้องเลยได้ไหมขอได้ไหมมันรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนรักหมาแม่ เออเขาบอกว่าหนู โอ้โหหนูงงว่าหนูบอกว่าเออคนคิดแบบนี้ก็มีแต่ส่วนน้อยค่ะใช่แต่ตอนนี้หนูกำลังใจแบบแปดสิบละแม่กำลังใจเพราะว่า มันไม่เที่ยงจริงๆอะแม่มันไม่เที่ยงเลยมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็มีสติแค่มีสติเลยค่ะถ้าไม่มีสติก็เตลิดไปแล้วแม่ ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงมิจฉาชีพไหมคะ
มิจฉาชีพเหรอคะก็
ฝากถึงสักหน่อย
อย่าเฮ็ดเด้อสัวอย่าเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนทั่วโลกทั่วเต เออคนอื่นเขาแบบเขาโอ้โหกว่าบูมจะสร้างมาอ่ะเหมือนพี่ๆทุกคนในที่เนี้ยกว่าจะสร้างเพจกันมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแบบโอ้โหหนูก็ทำมาตลอดสะสมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะสร้างมาได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเก่งขนาดนั้นอ่ะไปทำอย่างอื่นเถอะโอ้ได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่าเจอหน้า
ถ้าเก่งขนาดนั้นมาสมัครงานกันนี่ก็ได้ค่ะรับเออ
เจอหน้าไม่รับกระเช้าเนาะ
ไม่รับก็เช้าค่ะคนแฮกนะคะ <laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ